Holy Elf ไม่อยากร่ายเวท อยากร่ายหมัด
ผมมีอะไรเล่นแล้วว่ะเดี๋ยวดูนะทุกคนอีกฝ่ายสะดุ้งแน่นอนไม่อยากไล่เวทอยากไล่หมัดว่ะน้องๆ Holy Elf เพื่อนมันคงจะงงอ่ะตอนนี้ว่าเฮ้ยพลังแค่พันกว่าเองมันจะยังไงงงเอางงอ่ะเพื่อนไม่ต้องงง เพราะว่าของดีกำลังจะมาแล้ว Psychic Blade อ้าว ตั้งโจมตีแล้วก็โดนนี่อย่างงี้มาเอาโล่กระแทกก่อนเลยโล่ 600โล่600แล้วก็พระแม่ Holy Elf ในตำนาน จีเน่ เรียบร้อยนะ 3,000 โลอีกฝ่ายงง